สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะ ที่ช่อง JanyGoRound นะคะ วันนี้เจนนี่อยู่ที่ร้านย่างเนยค่ะ ที่สาขาช่างชุ่ยนะคะ วันนี้นะคะเจนนี่นะคะพาเพื่อนๆมากิน ปิ้งย่างนะคะบุฟเฟ่ปิ้งย่างที่ร้านนี้กัน ก็คือเนื้อที่นี่ค่ะเขาจะมีริบอายกับอะไรนะ
ลิปอายกับใบพาย
ใบพายก็คือ เพื่อนๆสามารถสั่งกับพนักงานได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่มีตรงที่ให้เราไปตักอะค่ะ คือสามารถแจ้งได้ตลอดโดยที่ไม่มีการจำกัดด้วยนะคะ แล้วก็การทานบุฟเฟ่ที่นี่นะคะทานได้ไม่จำกัดเวลาเพื่อนๆนี่สามารถ ทานได้ตั้งแต่4 โมงเย็นจนถึง5 ทุ่ม ซึ่งเจนนี่คงทานไม่ถึงนะคะ ลืมบอกไปนะคะว่าถ้าเพื่อนๆมา2คนใช่ไหมจะได้แค่เตาเดียว แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะคะต้องการเตาเพิ่มก็เสียเพิ่มอีก50 บาทเท่านั้นเอง ที่นะคะเขามีบริการให้ด้วยค่ะ คือในส่วนที่เป็นของชีสอันนี้นะคะกระปุกละ29 บาท ที่เขาให้ตัวนี้มาด้วย น้ำค่ะเป็นแก้วน้ำเจนนี่นะคะจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ค่ะก็จะเป็นโซนของอาหารนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาตักลายอาหารได้ที่นี่เลย เมื่อเพื่อนๆมาถึงแล้ว เพื่อนๆก็จะเข้ามาก็จะเจอโซนนี้ก่อนเลยค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนไอศครีม แล้วก็ในนี้ก็จะมีเนย ส่วนฝั่งตรงข้ามค่ะ ก็จะเป็นน้ำ แล้วก็จะเป็นในส่วนที่เป็นของข้าวผัด นะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นของลายอาหารสด แล้วก็ผักนะคะ ที่นี่ทุกอย่างนะคะ เพื่อนๆจะต้องบริการตัวเอง มีกุ้งด้วยอ่ะ มีปลาหมึกด้วยปลาหมึกใหญ่มาก ปลาหมึกที่นี่นะคะ ก็จะมี2แบบ แบบบั้งกับว่าแบบสดนะคะ มีกุ้งด้วยอ่ะรู้สึกตรงนั้นกุ้งใหญ่กว่าตรงนี้ปะ ตรงนั้นใหญ่กว่าปะรู้สึกตรงนั้นใหญ่กว่าปะ นี่นะคะก็เป็นลายอาหารนะคะ ที่เจนนี่ได้ไปเลือกมานะคะ อันนี้เป็นหม้อชาบูค่ะ เพื่อนก็สามารถใส่ ผักแล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ ถ้าน้ำแห้งค่ะเพื่อนๆสามารถแจ้งกับน้องๆได้เลยค่ะ ว่าเติมน้ำหน่อยครับ กำลังคิดอยู่ว่าจะเริ่มจากอะไรก่อนเพราะมันเยอะมากเลยอ่ะ คือเยอะมากเดี๋ยวต้องเอานี่ลงก่อนนะเอาเนยลงก่อนอันดับแรก อันนี้นะคะโอ้โห คือเลือกไม่ถูกเลยตอนนี้คือแบบว่าเต็มโต๊ะไปหมดเลยอะ เราปิ้งหมูก่อนละคะ เมนูหมูลงแล้วครับ เอาละ อันนี้มีข้าวด้วยนะเอาข้าวมาให้เผื่อ อันนี้เราต้องเคลียร์จานก่อน อันนี้ฝากทิ้งหน่อย เพื่อนๆมาที่นี่นะคะถ้าเป็นสายกินนะคะรับรองว่าเพื่อนๆคุ้มมากเพราะว่าที่นี่ไม่จำกัดเวลา ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆอ่ะสู้ไหวไหม <laughs> ที่นี่มีข้าวผัดด้วยนะคะแล้วก็มียำด้วยเพราะว่าถ้ากินแบบปิ้งย่างไปนานๆเนาะมันอาจจะเลี่ยนเขาก็จะมีข้าวผัดให้แล้วก็ จะมีในส่วนที่เป็นของ อาหารยำวันนี้นะคะ จีนี่ได้ตัวนี้มา ยำหมูยอน้ำจิ้มที่นี่เขามีพริกกระเทียมมะนาวให้ด้วยนะคะ เอาละกินแล้วล่ะ กุ้งตัวใหญ่มาก ฟินตรงนี้แหละที่ว่ากินได้ไม่จำกัดเวลาค่ะ ที่นี่ถ้าเพื่อนๆเป็นสายแบบกินอาหารทะเลก็คุ้มนะเพราะว่ามีทั้งปลาหมึก ที่เป็นปลาหมึกตั้งแล้วก็ปลาหมึกสดนะคะ โอ้ลืมให้เพื่อนๆดู ชีส ใช่ ชีสนะคะ พี่ลองชิมอันนี้ดู แปลกดี ลองชิมดูนะ คล้ายไส้กรอกอะ แต่มันเป็นชิ้นอีกแบบแบบ
ไส้กรอกแผ่น
ไส้กรอกแผ่นใช่ปะ แล้วชอบหมูสไลด์ที่เนี่ยเพราะว่าสไลด์บางมาก อันนี้มีตับด้วย ตัวที่เป็นส่วนของโซนที่เขาเป็นลายอาหารที่เป็นของตัวหมูสไลด์อ่ะเขาก็จะเป็นแบบ เหมือนทั้งถาดเลยเนาะทั้งแบบว่าทั้งลายเลยอ่ะ เพราะว่าที่นี่คนเขาจะนิยมเป็นเนื้อเอ้ยเป็นหมูสไลด์กันเยอะแล้วก็จะมีในส่วนที่เป็นของอะไรนะสันคอหมู แล้วก็ ส่วนที่เป็นของอะไรอ่ะเบคอนนะคะ นี่นะคะเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มที่นี่ก็จะมี4แบบ ก็จะเป็นน้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มสุกี้ซีฟู้ดแล้วก็อันนี้คล้ายๆน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มแจ่ว โดยส่วนตัวชอบคล้ายๆเหมือนน้ำจิ้มสุกี้อะค่ะ เดือดแล้วอ่ะเดือดแล้ว นี่นะคะเป็นบรรยากาศของร้านย่างเนยนะคะหากเพื่อนๆนะคะได้มีโอกาส มาที่อะไรนะ ช่างชุ่ย <laughs> กำลังแบบว่าคิดอยู่ว่าจะสั่งเพิ่มหรือเปล่า เพื่อนๆอย่าลืมมาทานร้านย่างเนยนะคะรับรองว่าเพื่อนๆต้องชอบมากๆแน่ๆเพราะว่าที่นี่นะคะเป็นบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างที่ไม่จำกัดเวลาด้วยนะคะแต่ว่าเพื่อนๆจะต้องมาหลัง4 โมงเย็นนะคะเพราะว่าถ้ามาก่อน4 โมงเย็นร้านยังไม่เปิดค่ะวันนี้นะคะเจนนี่นะคะก็ขอตัวพบกับเจนนี่ได้ใหม่นะคะที่ช่อง JanyGoRound วันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ